โบลิ่งไม่ชอบกินไก่ แต่จ่าเข้มกับน้องน็อตเอาไททันมาให้แล้วจ้า เกี่ยวกันไหม <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทสึโมโนกาตาริจังจ้า
หากเธอรู้แล้ว เธอจะซื้ออยู่บ่
เออ
บ่เฮาบ่แน่ใจ
เกี่ยวกันไหม
<laughs> จากเจ้าโรเซ่งสวัสดีครับเนี่ยฮะวันนี้เอารถนะครับโอ้โหแบบรถแบบว่า
ครับผม อ่า
ผ่อนชิวๆนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างปีเก่าปีใหม่นะครับไม่แพงมากไม่สูงมาก
จ้ะ ขวัญใจหนุ่มไทยบ้าน
เอาแบบว่าชาวลากญาติแล้วกันนะครับหนุ่มสาวโรงงานนะครับอยากมีรถไปขับเนี่ยฮะปีเก่าๆไม่ชอบ
อ่า เออ จ้ะ จัดเลย
เราเอาตรงกลางๆมาให้นะครับผมแต่ว่าเป็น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 แบรนด์รอง
อ่า ครับผม
นะครับเป็นแบรนด์ของมิตซูนะครับอาจจะไม่ใช่เจ้าตลาดเหมือนกับโตต้ากับอิซู
จ้ะ แต่
อันนี้ก็
คนนิยมขับเยอะมาก
ครับผมนะฮะเป็นรถเดิมรถแต่งอะไรกันแล้วแต่นะฮะ
จ้า
ขับได้เหมือนกันนะครับกันแดดกันฝน
ได้คือกันพี่น้อง ครับผม
นะฮะมีลูกมีเต้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ
ใส่งานใด หอบลูกหอบเต้าใด หอบเมียใด
แมนแม่น้อยล่ะ
ฮะ
แม่น้อย
ได้เบิดเรื่อง
แม่น้อยนั่งหลัง
ฉันบ่อยากเออฉันบ่อยากหัวแตก
นั่งหลัง แล้วแต่ฮะนะครับก็เป็นรถกระบะแคปเปิดได้ด้วยคันนี้
เออ จ้ะ
นะครับเป็นกระบะเขาเรียกว่าตอนครึ่งภาษาราชการ
ตอนครึ่ง
จ้ะถ้าจะเป็นแบบเราก็เรียกกระบะแคปนะฮะ
จ้ะ
อ่าเอาง่ายๆเลยนะวันนี้พบกับรถอะไรครับน้องนัสเซอร์
มิตซูบิชิไททัน สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด เด้อ
ปาร์ตปีสิบแปดเลยว่ะ
จ้ะ
คันนี้รถแค่สามปีนะครับเข้ามาสภาพแบบนี้
โอ้โห โคตรงามเลย
ลงจากเทรลเลอร์ปั๊บ
จ้ะ
ล้างปุ๊บเอามารีวิวจุ๊บ
ล้างปุ๊บ เอาไปเลย
ปั๊บปั๊บ
จ้ะ
<laughs> นะเปิดราคาขายเพียงแค่
สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาท
สี่แสนสองหมื่นห้าพันนะฮะ
จ้ะ โคตรถูกเลย
วันนี้ออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาทพอนะคะ
ศูนย์บาทนะฮะแล้วก็ปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียงแค่
สี่พันเจ็ดร้อยบาท
ปีหน้าผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ไม่บอก
ไม่บอก
แต่ที่อยากจะบอกคือ
อะไร
บ้านน้องนัดกับใส่โตนี่อยู่คือกันแต่ว่าผ่อนหกเอ่อแปดพัน
แมนบัว แปดพันเป็นไหนอันนั้นป้ายแดงบ่
ผ่อนแปดพัน โคตรแพงเลยป้ายแดง
เอออันนี้มือสอง
อ่ามือสองสภาพเหมือนใหม่
ออกรถศูนย์บาทพอ
ใช่แล้วผ่อนแค่ สี่พันเจ็ดร้อยพอ
ไม่ต้องใช้เงินถุงเงินถัง
อ่านะคะ
นะฮะไปดูแล้วกัน
มา มา มา
นะอันนี้คือแบบว่าลงจากเทรลเลอร์นะเมื่อเช้านะครับลงปุ๊บ
ครับผม โลกวังหันอะ
ลงปุ๊บซับปั๊บเลยนะฮะ
สัตว์
ล้อเลอะอะไรไม่จะใส่เลยครับเพราะว่า
เรามีมือล้างคุณภาพ
ช่าง
คอยบริการให้เราอยู่
ล้างให้แล้วก็รีวิวครับทีมช่างนี่แบบว่าล้อสายไม่ทันเดี๋ยวค่อยใส่นะครับเดี๋ยวค่อยแต่งนะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นไง
นี่ ผู้หญิงล้างมันจะละเอียดแบบนี้แหละ
ล้อ
สาวสาวพาวเสน่ห์เขามาล้างให้
เออ ไม่ให้เงาวับเลยทำไมเราล้างไม่มาอย่างนี้วะ <laughs> เอ๊ะเป็นไง
เออ นะคะ หล่ออ่ะอุ้ยหล่อมันบ่งาม
ล้อเดิมใครมักเดิมๆชอบเดิมๆตัวนี้เลยครับ
จ้ะ มันไม่หล่อมันไม่เท่ ก็จัดเดิมๆ
จ้ะ
ใช้งานได้สะดวก
ครับผม
แต่ถ้าชอบเท่ๆหล่อๆ เน้นโชว์สาวนะคะ
อ่า
เปลี่ยนล้อไปเลยไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วัน ทีอี
ฟรี
ยี่สิบแปดอาร์อี
ฟรี
สามศูนย์เด้อ
ฟรี ฟรีแล้วก็ฟรีครับฟรีครับฟรีฟรีฟรี
ไฟเลี้ยวข้างให้ด้วยเด้อ
อันนี้ กระจกมันมา
สุดยอด
มากระสุนนะ
จี แอล เอ็กซ์ นะ
จี เอ็ก ครับตัวท็อปนะเอาเปิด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 นะมาซิมเบิงซิมเบิง
ตัวท็อป ครับผม มาซิมของไนเบิงพี่น้อง
นะมาซ้อมเบิงข้างในเนี่ย อ่า
เลขไมล์อยู่ที่สามหมื่นโลพี่จ๋า
เป็นไง ไม้สามหมื่น
จ้า
ปีละประมาณหมื่นโล
สามหมื่น โคตรน้อยอ่ะ
อาจจะไม่ถึงด้วยนะครับเพราะว่ารถจอด
เออ นะคะ
<laughs> นะ
อันนี้อันอ่าบอบมีหน้าจอบอเป็นหยัง
อะไรอันอะไรอันอะไรอัน
<laughs> อันนะตกเล่าตกเล่าพี่น้อง
อัน อันคือภาษาเรา คำอะไรคำคำคำตกใจเหรออันคือคิดออกถ้าเป็นภาษาอังกฤษเออเออใช่ไหมภาษาเราก็อันนี้อันนู่นอันนั่นนะฮะ
อันอัน เออ อันนี้อัน จ้า อันนี้เป็นภาษาเราวรรณคำนะเกี่ยวไหม
<laughs> ชอบไม้สามหมื่นอ่ะน้องนัท
อ่าไม่โคตรน้อยเลยนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย
เอ อ นี่นะครับแอร์แบ็กอีจ้ะ
ครับผม แอร์แบ็กให้ด้วยสองลูกเด้อ
นะครับ แอร์แบ็กคืออะไรครับ
แอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัย่
อาเวลารถเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าฮะ
จ้ะ
ชนปุ๊บมันกระเด้งปุ๊บนะฮะ
อย่างงี้
มันจะแตกออกมาเออมันเป็นถุงลมขาว
เอออ่ะเหรอแล้วก็อย่างงี้ไง
safety หัวเราครับจะได้ไม่เป็นอันต่รายนะครับตัวนี้ก็ดีนะฮะ
ใช ค่ะ จ้ะ
cab
สาธิตให้ดูไง
จ้ะ cab เปิดได้นะ
กระจกปรับข้างไฟฟ้าเด้อ
โอ้โห สวยงามเลยฮะนี่กระจก
นี่เห็นบ่
<laughs> ยังหน่อย
นี่ให้เบิงเลย
ยังหน่อยนี่
ให้เบิงว่ามันมาแบบนี้พี่น้อง
ไป ไปโดนยังมาแล้วเนี่ย
แต่ตอนออกบ่เป็นแบบนี้แน่นอนจองมาเลยเดี๋ยวน้องนัดจัดให้
เออ
ก่อนออกกระจกปะอาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ
เปลี่ยนไหมดีครับ
ผู้ใดสิให้แบบนี้เนาะ
ว่าใครสิบกายอยากอายเขาน้ำตาตกลงโจกจักโบกมันจังสิพ่อ
อยากอายเขาเนาะ เออ โอ้ บอกโคตรใหม่เลย
<laughs> พอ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 นี่เห็นบ่แคปมาจังซี่เลยครับผมมี
บ่พอบ่พอ รถหอมด้วยแล้วนี่เราดูแผ่นหลังคาสะอาดวิบวับเลย
ฮะ ดูถุงดิครับถุงเห็นไหม
ถุงยังไม่ได้แกะพี่น้อง
บอกเคยแกะนะครับตะเข็บ
นี่
ตะเข็บเม็ดอาร์คโอ้โหทำไมมันหลวมจังเลย
เห็นไหมอันนี้ จ้ะ
<laughs> นี่ฮะ
อะไรรวม
สวยครับ เอ่อไอ้พลาสติกพลาสติก
อ๋ออ๋อ
อ่านี่อะไรหลวม
นึกว่าว่าน้องนัดตกใจหมดเลย
ทีมล้างใหม่เขาแหกหมดเลยครับ
อ่า
<laughs> มาโอเคครับสวยงามครับนี่
เออ สามสาวพิงเกิลนะคะ
นี่ฮะโอ้โหรถเดิมบางสวยครับอยากรถนะรถร้านยังไงแจ้งได้เลยครับนะนี่
สวยแห้ง แจ้งได้
แล้วก็ดูกันชนเนี่ยโอ้โห
อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออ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 เอ้ยพาให้ไปทัวร์ที่ประเทศมา
อันนี้ใจเข็มแล้วไม่มีเมียพี่น้องแล้วเก็บกด
อ่ะมาดูด้านท้ายครับนี่ฮะ
จ้ะ โคตรใหม่เลย
แม็กไลเนอร์เดิมศูนย์ครับมิตซูบิชิมอเตอร์สปอร์ตนะครับ
รับประกัน
ท้ายสวยไม่มีผุมีไหม
บ่ได้บรรทุกของหนักมาเลย
นี่ เห็นบ่
ไม่มีสึกล้อไม่มีกัดกร่อนบ่มีพี่น้องเดิมๆเลย
มีบ่ บอมีรถเดิมครับรถเดิมจ้ะไปนี่
ขายบออกให้มันหูไปงามปะเนี่ย
ฟังเสียง
จ้ะ
บากิ๊บเลยอ่ะเปิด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 อ่ะเปิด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 
จะสีฟ้าไปใส่
น้ำมัน
ฮะน้ำมันเบิร์ดเอาหายแล้วไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าก่อนออกเราเติมให้เต็มถังเด้อเบสอาร์สวยๆเลยจากโรบอทโรงงานไม่มีชนหนักพี่ความจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนสังเกตดูว่ามันเนียบมากๆเลยนะแล้วซอกประตูเดิมๆนะคะ
น้ำมันหมด เอ อ เป็นไงแคปเปิดใต้น่ะเออขึ้นง่ายใช่ไหม
มันเป็น เออ ตามสภาพ
ไปเลย
อย่างนี้เลย
ไป
คัดสรรมาให้แล้ว
ขึ้นเลย นี่ฮะดูห้องเครื่องครับวับ
มาดูห้องเคียง
นี่ห้องเคียงครับห้องเคียงนะครับ
อ่า
ตัวนี้อ่ะเดิม
เป็นไหนเป็นไหน
โรงงานนะครับ
โอ้คือไม่ค่ะแขกพี่น้อง
ลูกค้าเอาไปฮะถ่ายน้ำมันเครื่องพอ
จ้ะ
นะครับเปลี่ยนกรองเครื่องเลยนะอย่าลืมเปลี่ยน
อ่า
นะครับเพราะว่า
แล้วเครื่องเดิมๆไม่ไม่มีเสียงอะไรดังกอกแขกกอกแขกนะ
ไม่อยากไปงออะไรก็บอกไปเลยครับนะฮะ
สภาพ
คานหน้าเดิมไหมเดิมเดิมนี่นี่
เป็นไงเป็นไง เออ
นะครับโลโก้ อาร์ แอล อยู่ครับเบรก เอ บี เอส ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับ
ครับผม สภาพไม่ล่อแร่นะ
ฝั่งนู้นไงฝั่งนู้น
ไหน ข้างๆนี้ก็เดิมๆนะน็อตเดิมๆนะ
จ้ะ ไมค์กิฟครับ
แอล อาร์ อยู่ครบ
นี่ฮะไม่มีแบบว่าชนนงชนหนักตีลังกงตีลังกามาไม่มี
เอาง่ายๆนะภาษาชาวบ้านสภาพไม่ล่อแร่
ฮะ นะครับเรียกว่าน้องน้องป้ายแดงนะครับแต่ว่าเป็นมือสองมาแค่สามหมื่นโล
จ้ะ เออ
นะครับแล้วก็ผ่อนสบายๆนะฮะ
ปฏิโท
อ่ะนะวันนี้มิตซูบิชิ
เออ มิลาด
พี่หลัด
เฮ้ยมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เอามาไปไปอ่ะ
มิตซูบิชิไททัน สองจุดห้า จี แอล เอฟ ปี สองพันสิบแปด จ้า
อ่านะครับเปิดราคาขายเพียงแค่
สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทพอ
ปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียงแค่
สี่พันเจ็ดร้อย บาท
ปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
แปดพันสองร้อย บาทพี่จ๋า
จ้าแล้วที่สำคัญวันนี้ออกรถอยู่ที่
ศูนย์บาทไปเลย
เออยังไม่พอแถมบัตรน้ำมันอีก
หนึ่งพันบาท
โอ้โหแล้วก็จองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี ฟรี
แม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ฟรี ฟรีจ้า
ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ก็ฟรี ฟรี ฟรี
ส่งรถให้
ฟรีเด้อ
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี
แล้วก็รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
W Smart
อีกหนึ่งปีเต็ม
ลองจองวันนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
เหนื่อยกับฟิล์มโปโปนี่ต้องท่องมาเลยนะเยอะมากเลย
เออนะ
ท่องมันสุดคูณอ่ะ
ตอนแรกที่เวียนหัวตอนนี้ไม่เวียนหัวแล้วนะ
เอ้าก็คุณบอกคุณบอกฟรีฟรีฟรีอย่างเดียวนะผมไม่ต้อง
คุยกับจ่าเข้ม เขาก็ฟรีอ่ะ
ผมมานั่งต้องท่องจำโปเอออ้าวฝาก
อ๋อ
เอฟ ซี เลยครับน้องนัทเซอร์
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเด้ออยากซื้ออยากจองไททันแบบนี้นะงามๆคันนี้นะปีสิบแปดคันนี้นะทาง
แมนครับ ครับ
Facebook ลิงก์ไลน์เบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้มน้องนัทและทีมงานของเราพร้อมจับจองให้กับลูกค้าอยู่แล้วก็ทาง
ครับ ครับผม เออ
YouTube ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเลือกทักเลือกจองมาได้เลยเอฟ
เออ จ้า เออ
ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
อ่า สามพันบาท
เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆลุ้นจับจับเป็นเลยเสื้อ
เออ
เอฟ ซี หนึ่งตัวยังไม่พอนะคะฝากกดติดตามกด
ตัว
subscribe ทางช่องทาง
จ้า
YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราด้วยเด้อ
หมดยัง
เมื่อย
หมดยังหมดหมดแรงยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแรงโอเคไฮตันออกรถศูนย์บาท
โคตรสวยเลย